เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมพกบัตรประชาชนและสวมหน้ากากอนามัยเข้าคูหาเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ 1 ใบเลือกสมาชิกสภาเทศบาล และอีก 1 ใบ เลือกนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สนามสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษา ปีการศึกษา 2563 เพื่อเป็นกำลังใจแก่นักเรียนที่เข้าสอบธรรมศึกษาค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางเยาวลักษณ์พรประเสริฐ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม สนามสอบธรรมศึกษา ปีการศึกษา 2563 เป็นครั้งแรกของจังหวัดลพบุรี โดยมีนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้าสอบ ซึ่งเป็นสนามสอบในการทดสอบความรู้ธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ที่สมัครสอบวัดความรู้ ซึ่งการเรียนธรรมศึกษาเป็นการเรียนวิชาการของพระพุทธศาสนาสำหรับประชาชน นักเรียน นักศึกษา โดยเริ่มตั้งแต่ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก และเพื่อให้การศึกษาพระพุทธศาสนาไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะพระสงฆ์จึงทำให้นักเรียนนักศึกษา ประชาชนทั่วไปได้เข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นคนดีของสังคมต่อไป ซึ่งธรรมศึกษาหมายถึงข้อปฏิบัติที่เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจหลักพุทธศาสนาที่ถูกต้อง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ส่งต่อการส่งเสริมค่านิยมหลักในเรื่องความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ภูมิใจในความเป็นไทย และให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความเป็นพลเมือง สามารถทำประโยชน์แก่ส่วนรวม ตลอดจนพัฒนาตนเองไปในทางที่ถูกต้อง ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ได้มีมาตรการที่ผ่อนคลายลง ทางสำนักงานแม่กองสนามหลวง โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม จึงได้ประกาศให้จัดสอบธรรมสนามหลวง เฉพาะธรรมศึกษา ปีการศึกษา 2563 พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 5 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาโดยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ใช้เป็นสนามสอบในครั้งนี้ด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เสริมสร้างประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียน โดยเน้นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ควบคู่กับการนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไปใช้ในการประดิษฐ์ชิ้นงาน ที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และนักเรียนสามารถนำประสบการณ์ไปต่อยอด สร้างสรรค์เป็นอาชีพได้ในอนาคต ซึ่งมีฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ความต่างศักย์ไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้า การออกแบบต่อวงจรไฟฟ้า การจัดทำโคมไฟประดิษฐ์ โดยโครงการในครั้งนี้มีนักเรียนจากทุกระดับชั้นเข้าร่วมโครงการ 82 คน สำหรับโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด และเทียบเคียงคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ คือการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬานันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอน และอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น มีการปรับปรุง ปรับโรงยิมเก่า เป็นหอประชุมอเนกประสงค์ ปรับปรุงโรงอาหารให้ได้มาตรฐาน และถูกสุขลักษณะ โดยได้มีนโยบาย 6 ประการประกอบด้วย ด้านการบริหารทั่วไป เน้นการพัฒนากระบวนการ การจัดการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ด้านวิชาการ หรือการเรียนการสอน เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และตามศักยภาพของแต่ละบุคคล แต่ทั้งนี้เน้นด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านกิจกรรมนักเรียน เน้นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้หลักการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากการลงมือปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง อันเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความถนัด ให้เป็นไปตามการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีโครงการต่างๆ ที่เป็นการบริการด้านสุขภาพอนามัย ความปลอดภัย รวมทั้งคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของนักเรียนในอนาคต ด้านบุคลากร เน้นการพัฒนาระบบการบริหารบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ มีคุณธรรม ให้ตระหนักในวิชาชีพ ด้านอาคารสถานที่มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ปรับปรุงสาธารณูปโภค โภชนาการ สิ่งแวดล้อม ควบคุมดูแล บำรุงรักษา ให้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จัดบรรยากาศให้โรงเรียนมีความสุข ความอบอุ่น ปลอดภัย ด้านความสัมพันธ์ชุมชน สนับสนุนส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมืออันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียน และโรงเรียนให้สาธารณชนได้ทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนแนวหน้าในระดับประเทศ ในด้านการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน ช่วงนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ได้นำความรู้และวิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 มาให้ได้รับชมกันค่ะ
ไวรัสโคโรนา ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่ถูกพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1960 แต่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัดว่ามาจากที่ใด แต่เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งมนุษย์และสัตว์ อาการเมื่อติดเชื้อไวรัสโคโรนา สังเกตได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังนี้ มีไข้สูงถึง 37.5 องศาเซลเซียส มีอาการเจ็บคอ มีอาการไอแห้งๆแบบมีเสมหะ มีน้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบหรือหายใจลำบาก หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ทันที วิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม มีน้ำมูก เหนื่อย หอบ และเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย 20 วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เจลไม่ต่ำกว่า 70% และไม่ควรผสมน้ำ งดจับตา จมูก และปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือ
สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ